สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ การพยากรณ์แบบนี้จะช่วยทำให้คุณนั้นได้วางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ ว่าในจังหวะครึ่งเดือนแรกคุณควรจะทำอะไร คุณควรจะระมัดระวังในเรื่องใดนะคะ ดังนั้นจึงจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณได้วางแผนชีวิตนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในช่วงปักแรกของเดือนนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะคะ ถือว่าดาวหลายๆดวงเนี่ยจะเข้ามาทับเนื้อทับตัวนะ แต่ถ้าเราจะพิจารณาเฉพาะครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็จะมีดาวพระพุธค่ะ ที่โคจรเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวลาภะค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในจังหวะในจังหวะปักแรกของเดือนเนี่ยมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะได้ลาภได้ผลได้ความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะได้ความชื่นใจอะไรบางอย่าง และมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะได้เดินทางไกล และมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเนี่ยค่ะเหตุการณ์มันจะมีมากมายเลยนะในช่วงปักแรกของเดือนนะคะ ประการแรกเลยชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะได้เงินก้อนค่ะ มีเกณฑ์ที่ทำอะไรแล้วได้เงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ มีโอกาสได้เงินฟลุกฟลุกได้เงินมาจากการพูดการเจรจาการติดต่อการคอนเน็กได้เงินมาจากสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ ได้เงินมาจากการเดินทางก็เป็นไปได้ หรืออาจจะได้เงินหรือได้โชคลาภมาจากความเป็นความตาย หรือการสูญเสียก็ได้ นะชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนมีคุณพ่อคุณแม่แล้วท่านเสียไปแล้วก็ได้รับมรดกสืบทอดต่อจากคุณพ่อคุณแม่ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะหรืออาจจะมีมรดกบางอย่างที่ท่านได้แบ่งให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้สมัยไม่ได้บอกว่าจะต้องทุกคนจะต้องสูญเสียคุณพ่อคุณแม่นะแต่มันมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ที่ช่วงนี้คุณจะได้รับอะไรที่มันสืบทอดมาพอดิบพอดีเพราะดาวมรณะเข้ามาทับตัวนะคะหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่ตัวคุณได้เดินทางไกลค่ะบางคนได้ข่าวดีเดินทางไปต่างประเทศไปท่องเที่ยวไปทำงานไปศึกษาต่อไปอบรมไปศึกษาดูงานนะคะหรือว่ามีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาในระยะนี้นะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้เปิดหูเปิดตาได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอโลกกว้างมากขึ้นนั่นเองนะคะโชคลาภเนี่ยดีมากนะดาวลาภะดาวโชคลาภมาทับเนื้อทับตัวคุณมีเกณฑ์ได้เงินน่ะนะอย่างที่สมัยบอกไปแล้วก็อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับดวงนิดๆอย่างเช่นเรื่องของการเทรดการเก็งกำไรเทรดหุ้นกองทุนน้ำมันทองคำนะลักษณะนี้ดีมากๆนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปากใช้คำพูดงานที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดความรู้การสอนงานที่ต้อง present งานที่ต้องออกสื่อออกหน้าออกตาดีมากๆเลยทีเดียวนะรวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขและการเงินด้วยนั่นเองค่ะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะได้โชคได้ลาภจากคนรักคู่รักด้วยเพราะดาวปัตตนิมาเป็นลาภะคู่ของคุณหนุนนำคุณดีมากชาวพิจิกลองสังเกตดูนะคือคู่จะคอยช่วยเหลือ support คุณดีมากๆสมมุติว่าคุณจะต้องไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยแต่คุณไม่ว่างไปอ่ะคุณสามารถที่จะให้แฟนคุณไปช่วยดูได้อ่ะพาให้ให้แฟนคุณพาคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลไปรับยาอะไรอย่างเงี้ยนะคือตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะนอกจากจะเรื่องการดูแลคนในครอบครัวแล้วเรื่องงานเรื่องเงินต่างๆคุณขาดเงินลงทุนอีกประมาณ ห้าหมื่น บาทแฟนคุณก็ให้ยืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นมันเป็นลักษณะแบบช่วยเหลือกันดีอะระหว่างคนที่มีคู่อะนะคะปัตตนิลาภะเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะชาวลัคนาราศีพิจิกติดขัดในเรื่องใดก็จะได้คู่รักคนรักมาคอย support ในเรื่องนั้นและจะมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาจะมีโชคแบบคาดไม่ถึงเข้ามาจะมีโชคลาภจากทางไกลเข้ามานะคะ และประการต่อมานะคะที่เมื่อสักครู่ลืมพูดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครที่ยังโสดนะคุณมีเกณฑ์ได้เจอชาวต่างชาตินะหรือไม่เช่นนั้นได้เจอคนที่เขามีตำหนิอย่างเช่นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะคนที่มีลูกติดคนที่เพิ่งเลิกใหม่ๆกันกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนลักษณะนี้นะคะถามว่าดีไหมดีนะไม่ได้แย่อะไรนะคะขอให้ค่อยๆเปิดใจค่อยๆเรียนรู้กันไปก็แล้วกันเนาะโดยภาพรวมเนี่ยสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักแรกของเดือนน่ะคุณจะต้องมีความขยันมีความกระตือรือร้น นะมุ่งมั่นอะไรที่มันเป็นเป้าหมายที่คุณเคยยึดถือว่าคุณอยากจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จขอให้ลุยขอให้เดินหน้าขอให้เร่งทำมันจะมีโอกาสดีๆมันจะมีข่าวดีเข้ามาคุณจะได้เจอกับองค์ความรู้ใหม่ๆด้วยชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้พัฒนาตัวเองได้มีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามานะคะได้ skill ทักษะอะไรเพิ่มเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะชาวพิจิกในระยะปักแรกของเดือนเนี่ยอาจจะมีความกังวลบางอย่างเกี่ยวกับคนรักหรือว่าเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะเหมือนกับคุณยังเป็นห่วงใครบางคนอยู่ข้างหลังอะนะชาวพิจิกอะสมมติว่าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณก็พะวงเรื่องลูกสมมติว่าลูกเนี่ยเรียนอยู่มหาลัยแล้วเอ๊ะลูกเราไปอยู่ยังไงลูกเราจะอยู่หอเนี่ยดีไหมลูกเราอยู่คอนโดนี่ดีไหมเรียนเป็นยังไงจะติดเพื่อนไหมเอาตัวรอดได้ไหมคือมีความเป็นห่วงมีความกังวลอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับคนนะหรือถ้าไม่เช่นนั้นมันก็จะเกี่ยวกับคนที่ทำงานก็ได้ถ้าคุณเป็นเจ้านายคุณเป็นหัวหน้าคุณก็อาจจะพะวงเกี่ยวกับลูกน้องบริวารคนนี้เอ๊ะทำไมเขาดูมีปัญหาเอ๊ะทำไมเขาทำงานไม่ได้เอ๊ะจะทำยังไงให้เขาทำงานถูกใจคุณนี่ค่ะมันจะมีเรื่องของคนเข้ามาที่มาทำให้คุณเป็นพะวงเป็นความเอ่อเป็นกังวลหรือวิตกนั่นเองนะคะในจังหวะนี้นะคะก็ต้องค่อยๆแก้ค่อยๆปรับปรุงกันไปแต่อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมไม่มีอะไรที่มันเกินความสามารถหรือเกินกำลังของชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างแน่นอนค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ